นายกหนูขอก่อนเลย
นะ
หนูตามอยู่ทุกวัน
ตามต้องเลือกด้วยนะ
เลือกดิใจเดียวเพื่อไทย
ขอให้ได้เป็นนายก
ขอบคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
กับนายกก่อน คนโคราชเขาฝากหอมหน่อยหงหยก หอมได้หอมได้
ที่นี่นี่ได้เยอะสุดเลยนะ ขอบคุณครับ
ฝากประเทศไทยด้วย
ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น ไม่เคยถอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ชอบมากน่ารักการพูดกันใจไม่โจมตีใครให้ใจประชาชนอ่ะคนนี้เลยเป็นนายกชาวบ้านที่เขาจะพึ่งพาได้ข้างหน้าและนโยบายเขาก็ดี
อยากเห็นการเมืองที่ครบ 4 ปี ให้อาจารย์ผลักดันนโยบายวิทยาศาสตร์นำประเทศใช้กลไกนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาพัฒนาระบบราชการจังหวัดเราอะค่ะก็เป็นจังหวัดเกี่ยวกับอาหารทะเล เพื่อไทยอะค่ะมีนโยบายในการที่จะทำเกี่ยวกับพวกห้องเย็นสินค้าอาหารทะเล อุตสาหกรรม คิดว่าทางพรรคเพื่อไทยน่าจะทำให้จังหวัดสมุทรสาครค่ะกลับมาเป็นจังหวัดที่มี GDP อันดับหนึ่งได้อีกครั้งค่ะ เชื่อว่าเพื่อไทยทำได้ค่ะ
เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ ทำให้ไทยยิ่งใหญ่
เพื่อไทยแลนด์สไลด์
คู่ไหมขายคู่ไหม
เรียบร้อย วันนี้ลงพื้นที่สมุทรสาครเดินทางมาแล้วก็รับฟังเรื่องของประมงในน่านน้ำการสนับสนุนเรื่องประมงเนี่ยต้องสนับสนุนไปกับการอนุรักษ์ทะเลไทย เรื่องของกฎหมายต่างๆ อาจจะมีความจำเป็นต้องปรับปรุงเรื่องของงานวิจัยเชิงลึกในเรื่องเกี่ยวกับการทำประมงเรื่องของต่างประเทศนะครับตรงนี้มีความจำเป็นต้องทำพร้อมที่จะสานต่อนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการฟื้นฟูทะเลไทยด้วยครับปัจจุบันเราตั้งเป้าหมายเป็นประเทศที่พร้อมที่จะมีรายได้สูงขึ้น ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเรื่องที่เราจะบริหารจัดการทางด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านของเศรษฐกิจสิ่งสำคัญที่สุดคือการเป็นวิชาการบวกกับคนที่มีประสบการณ์ต้องทำงานร่วมกันเรื่องประมงรอบนี้ไม่ใช่เรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่งเพราะหลายพรรคเนี่ยก็มาลงพื้นที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนที่มีประสบการณ์เรามีการพูดคุยกันถึงเรื่องน้ำทะเลการที่น้ำทะเลหนุนการที่มีเรื่องของน้ำท่วมสมุทรสาครมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับการจราจรมลพิษต่างๆเรื่องเกี่ยวกับการนำเข้าปลาดูแลให้ถูกสัดส่วนเรื่องของราคาต่างๆเป็นไปโดยกลไกตลาดส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเลนะครับ
ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยหมุนเวียนไม่เคยเพี้ยนไปจากหัวใจ ไม่เคยหยุดและไม่เคยหวั่นไหว เพราะฉันมีแค่เธอในใจเท่านั้น